ผมพยายามจะถามคำถามนี้กับหลายคน หลายคนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาทนไม่ได้ แต่เขาเคยออกมาขับไล่แล้วแต่มันขับไล่ไม่ได้เพราะออกมากี่ครั้งก็รวมตัวได้แค่ประมาณเป็นหลักร้อยอย่างเก่งก็ได้แค่หลักพันหน้ากากขาวมาเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะมากหน่อย ก็ได้ประมาณหลักหมื่นต้นๆมันไม่เคยได้มากกว่านั้นเลยครับ เนี่ยคือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่า ประชาชนที่มารวมตัวกันตรงนี้หรือว่ารวมตัวทั้งที่ต่างๆซึ่งหลายต่อหลายครั้งหลายหลายต่อหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เรารวมตัวกันเพราะว่าเราอึดอัดในสิ่งที่ทรราชกระทำกับเรากระทำกับประเทศของเรา เรารอจนวันหนึ่งพอคุณสุเทพขึ้นมาเป็นหัวขบวนให้เราเนี่ยนะครับ เราก็เลยออกมาร่วมด้วย ผมพูดตรงนี้เพราะอยากจะย้ำอีกครั้งนึงนะครับฝากไปบอกคนเสื้อแดงฝากไปบอกคนที่อยู่ในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งหมดอำนาจไปแล้วเนี่ย กรุณาอย่าดูถูกประชาชนว่าเป็นพวกที่ไม่มีความคิดเป็นพวกที่คุณสุเทพดึงมาลากจมูกมาจูงหูมาไม่ใช่ครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าพูดภาษาหยาบๆนะครับพวกกูน่ะไล่มึงมาตั้งหลายปีแล้วแต่มึงไม่ไป เพราะว่าตอนนั้นพวกประชาชนเนี่ยมันมีคนแค่จำนวนไม่มากนัก อาจารย์เสรีวงษ์มณฑาเนี่ยเคยบ่นเรื่องนี้แล้วเคยท้อใจมากบอกว่า เรียกกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับประชาชนก็ออกมาอย่างเก่งก็ ห้าร้อย หกร้อยอย่างเก่งก็พันหนึ่งนะครับในขณะที่เสื้อแดงก็ออกมาข่มเราบอกว่า ของเองกระจอกของเขาเนี่ยออกนกหวีดทีออกมาเป็นหมื่น ซึ่งเขาทำได้จริงๆฮะเขาทำได้จริงๆแต่จะมาด้วยเหตุผลอะไรจ้างมาหรือไม่อันนั้นก็แล้วแต่เราคงทราบดีดูจากในคลิปก็ได้ ผมย้ำตรงนี้นะครับว่าการที่เราออกมาตรงนี้มาสู้กันตรงนี้ หกเดือนเศษๆมาแล้วเราต่อสู้ประท้วงมาเนี่ยต้องบอกว่ายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยแล้วนะครับ ท่านทราบใช่ไหมครับว่าตอนนี้ท่านต่อสู้ในการประท้วงอย่างสันติอหิงสามาเนี่ย ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์การต่อสู้โดยการประท้วงของประชาชนยาวนานที่สุดในประเทศไทยเราสร้างสถิติตรงนี้ได้แล้วนะครับตบมือกับตัวท่านเองด้วยนะครับเราสู้มาแล้วประมาณถ้าพูดโดยตรงนะครับ ผมเอาตัวเลขกลมๆหกเดือนเศษนะครับ ถ้ารวมไปถึงก่อนหน้านั้นนะฮะตั้งแต่สมัยไม่ว่าจะเป็นหน้ากากขาวหรือตั้งแต่สมัยที่เราออกมาเป็นครั้งเป็นคราวเลยเนี่ยต้องบอกว่า ไม่เอ่อไม่ถึงสิบปีครับแต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ย หก ห้าปีได้ครับห้าปีได้คือถ้าสมมติจะนับตั้งแต่ปีสี่แปดเนี่ยอันนั้นที่มีการขับไล่ทักษิณด้วยเนี่ยโอเคโอเคครับอันนั้นสิบปีได้นะครับแต่ว่าหมายถึงว่าพอหลังจากสมัครสุนทรเวชหมดไปหลังจากสมชายหมดไปเนี่ยนะครับผมมานึกถึงยุคของคุณยิ่งลักษณ์เลยแล้วกันนะครับจริงๆเราเราพยายามขับไล่คุณยิ่งลักษณ์มาเนี่ยนะครับหลังจากที่เราปล่อยให้เขามีโอกาสในการบริหารบ้านเมืองในระยะแรกเพราะเราไม่คิดว่าเขาจะเลวทรามได้ถึงขนาดนี้ นะครับจนเราเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยความเลวทรามมันมากจนเราไม่สามารถจะทนได้เนี่ยเราออกมารวมตัวขับไล่กันเนี่ยต้องบอกว่าอย่างน้อยๆ เกือบสองปีแล้วนะครับเกือบสองปีแต่ว่าการรวมตัวใหญ่ต่อเนื่องยาวนานที่แบบต่อเนื่องทุกวันทุกวันเนี่ยก็เกิดขึ้นในตั้งแต่ยุคที่เราเรียกตั้งแต่สามเสนมาเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ผมย้ำนะครับว่านี่คือประวัติศาสตร์ที่เราท่านทุกท่านเราทุกคนร่วมกันสร้างนะครับ ย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งก่อนที่ผมจะปิดการอภิปรายของผมในวันนี้นะครับ เราไม่ได้มาเพราะเราเป็นขี้ข้าคุณสุเทพ เราไม่ได้มาเพราะเราคิดไม่เป็นฮะแต่เรามาเพราะเรามีอุดมการณ์เดียวกับคุณสุเทพ คุณสุเทพเนี่ย พูดโดยตรงนะครับคุณสุเทพก็รับปากมาตลอดเวลายอมรับตลอดเวลาว่าคุณสุเทพเป็นแค่ร่างทรงของประชาชน ประชาชนเป็นคนที่ผลักดันให้คุณสุเทพออกมาเป็นหัวหอกในการขับไล่รัฐบาลทรราช ย้ำ ก่อนจะเลิกในวันนี้สำหรับผมนะครับ เวลาใครมาบอกว่าคุณเป็นคนที่คิดไม่เป็นเป็นคนที่ถูกคุณสุเทพหลอกมา คุณหันกลับไปถามเขาเลยครับว่า ถ้าคนฉลาดอย่างพวกกูถูกหลอกมาเนี่ยนะครับ พวกมึงเนี่ยนะครับอีพวกที่อยู่แถวแถว อีกที่เนี่ยไม่ต้องเปิดชื่อก็ได้ครับพวกที่แบบคิดว่าเราถูกหลอกมาเนี่ย เออเอาเอามือจับหัวตัวเองนะครับเอามือจับหัวตัวเองว่าเขายังอยู่ดีอยู่ไหมครับ นะครับถ้า มองไม่เห็นเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าไปตักน้ำใส่กะโหลกแล้วชะโงกดูเงาตัวเองด้วยครับว่าหน้าอย่างพวกคุณที่กล่าวหาพวกผมว่ามาเพราะรับเงินมาเพราะถูกจูงจมูกมามาเพราะถูกหลอกมาเพราะเป็นขี้ข้าคุณสุเทพเนี่ยกลับไปถามเลยว่า พวกคุณที่มาเพราะบอกว่ามีคนประกาศบอกว่าเผาเลยครับพี่น้อง ผมรับผิดชอบเองอ่ะ ไอ้คนแบบนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับผมย้ำนะครับไม่ใช่ควายนะฮะควายฉลาดกว่าเยอะนะฮะ ควายฉลาดกว่าเยอะ อย่าด่าคนเหล่านั้นว่าควายครับ ผมยืนยันอีกทีหนึ่งครับ ผมเคยรู้จักคนเลี้ยงควายเขาบอกผมเลยว่าควายเนี่ยรู้เรื่องดีกว่าคนที่เผาบ้านเผาเมือง ควายเนี่ยกตัญญูต่อเจ้าของต่อคนเลี้ยง ควายไม่เคยทรยศต่อเจ้าของต่อคนเลี้ยงย้ำนะครับอย่าเรียกคนที่เป็นพวก ทรราชที่เป็นขี้ข้าทักษิณว่าหมาว่าควายหรือว่าอย่าเรียกว่าเป็นเหี้ย เพราะว่าควายหมาเหี้ยเนี่ยไม่เผาบ้านเผาเมือง หมารักเจ้าของมากนะครับ ควายก็ปลูกข้าวให้เรากินได้ เหี้ยตะกรวดเนี่ยก็กินสัตว์ที่เป็นซากพืชเอ่อซากสัตว์ที่มันเน่าๆ ไม่เคยเผาบ้านเผาเมืองนะครับ ฝากไปบอกทุกคนอีกทีหนึ่งว่าเรามาเพราะเราต้องการจะ ขับไล่โค่นล้มทรราชเราไม่ใช่ขี้ข้าใคร นะครับและคนอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับคือคนที่จะสร้างบริษัทใหม่ให้สังคมไทยรู้ว่าพลังของประชาชนพลังของคนไทยพลังของมหาประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยเป็นพลังที่บริสุทธิ์และเราจะชนะด้วยกันในไม่อีกกี่วันข้างหน้านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เฉลิมชัยยอดมาลัยครับขอบคุณครับ อาจารย์ครับ